ใช่ครับ
ค่ะ และเราจะพาขึ้นเขาขึ้นเที่ยวน้ำตกไปไหว้พระนะคะ ไปไหว้หลวงพ่อโสธรด้านบนค่ะของวัดอะไรเนี่ยวัดอะไรน้ำตกธรรมรสเหรอ
ใช่
อ๋อ วัดน้ำตกธรรมรสค่ะ เป็นทางขึ้นบนเขานะคะ ไปเที่ยวน้ำตกค่ะ โหทางทางร่มรื่นดีเนาะ
ฮัลโหลครับ หลวงพ่อคูณเลื่อนสามห้าบล็อกทองคำเลี่ยมทองใช่ไหมครับ อ่าเปิดไว้หนึ่งหมื่นห้าร้อย ครับผมเพราะว่า คือมันมามันเป็นเหรียญที่ผมเก็บไว้ใน ที่ที่ไม่ไม่ได้เปิดออกมาเลยใช่แล้วทีนี้ผมจะแบ่งออกไป ผมได้มาตอนแรกใช่ผมได้มาตอนแรกได้มาตอนได้ได้ได้มาตั้งแต่เก้า
นี่
เก้าพันเก้าห้าสิบ <laughs> ตอนนั้น
แหนมเนี่ย ถ่ายก็จะมีพระ
ก็บวก
ตลอด
ครับ ผม ได้เท่าไหร่ หมื่นหมื่นสองร้อยได้ไหมครับพี่
อ๋อ เขาก็จะให้เรา
ใช่มันพระมันสวยจริงๆครับพี่ถ้าไม่สวยผมคืนเชิญเลย
ชม เนี่ย ชม
ผมผมประกันเลยว่าพระพิมพ์เดิมแล้วก็มีห่วงเดิมให้ครบแล้วจมูกอะไร
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดนะ มามาใช่ครับ
ทาง
หลังกาดขึ้นขึ้นชัดๆเลยครับ ใช่ผมแบบหลังกาดครับทองคำท็อปครับใช่ครับ ครับผมผมประกันนะพี่ว่าพระผมสวย
ค่ะ
ตรงซ้ายมือจะเป็นน้ำตกนะครับ แต่ตอนนี้ฝนหยุดห่างไปนะครับน้ำเหลือน้อย
อ๋อ ซ้ายมือเป็นน้ำตก ค่ะ
ตอนนี้มันลงครับแต่ว่าผมที่
เดี๋ยวก็จะลงมาจอดให้นะครับ
ค่ะค่ะ
มันจะมีขนาดติดไปกันแปดเก้าพันอ่ะมันไม่สวย
อ๋อซ้ายมือเป็นน้ำตกค่ะ
ไม่ค่อยสวยใช่อันนี้มันทอง
พ่อโสธร
ไฟทองทองทองสวยกว่า แต่ก็แต่ก็ต้องมีหกหกพันห้าห้าหกพันแต่ถ้าเป็น
หลุมเกาะพิสดารสวดตำนานพระเจ้าห้าพระองค์
เป็นเป็นสีลมดำก็จะอยู่ประมาณไม่ข้ามไม่ข้ามสี่พันสองประมาณนี้พี่ ใช่ใช่ไม่ข้ามสี่พัน ตอนแต่ตอนนี้มันลงมา
อ๋อในทางน้ำตก
น่าจะอยู่ประมาณสามพันแปด ใช่ใช่ครับใช่ เหรียญเนี้ยทองหนานะพี่เขาเชื่อผมใช้เองนะไม่ต้องกลัวใช่ครับทองแท้เลยครับใช้ตัว ทองน่าจะประมาณสองห้าสองหก
โอ้ทาง ทางเย็นมากเลยเนี่ย ทางร่มเย็นดีมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่
หลวงพ่อโสธรเดี๋ยวให้มองทางขวามือไว้นะครับจะเห็นอยู่บนเขาเลยครับ
ค่ะ อ๋อ
จะเจอที่เจอ
นะครับ
มาสี่สี่พันหก
พาชมเขา
ทอง
นู่นนู่น
ใช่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 
พ่อโสธรบนนู้น
ผม
อ๋อให้เราเขาพาเราขึ้นเขาไปไหว้บน
ทองมันเป็นทองล้านนะทอง ล้านไม่ได้ทองแบบที่ใส่
เรากำลังขึ้นเขาไปไหว้หลวงพ่อโสธรค่ะ
ใช่ใช่ทองล้าน ใช่ใช่ สวยพี่เชื่อผมพี่เอาไปพี่คอได้ครับไม่ต้องกลัวครับ ใช่ครับ ครับครับ
ทางไปนมัสการหลวงพ่อโสธร
แล้วบอกว่าทองออกไหมไม่ต้องห่วงพี่ผมประกันทุกอย่าง ผมอยู่ปากช่องครับ ได้มาเกือบปีแล้วนะ
ค่ะวันนี้เราพามาไหว้พระ ที่วัดน้ำตกธรรมรสค่ะ จังหวัดระยองค่ะ เป็นเหมือนเป็นเป็นเหมือนวัดป่าค่ะ ตอนนี้เราจะพาไปไหว้หลวงพ่อโสธรบน บนภูเขานะคะ ก็จะมีก็จะมีน้ำตกด้วยนะคะ เห็น เห็นพี่เขาขับรถเขาบอกนะ ก็จะมี ก็จะมีรถขึ้นมาไหว้หลวงพ่อโสธรบนภูเขาก็ ค่าโดยสารก็ห้าสิบบาท คนละห้าสิบบาทค่ะ ค่ะพาไปไหว้พระหลวงพ่อโสธรเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ เป็นวิวจากด้านบนค่ะ ด้านบนภูเขาวิวสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะค่าบริการรถก็คนละห้าสิบบาทนะคะ ขึ้นมาไหว้องค์หลวงพ่อโสธรนะคะ เป็น ค่ะ แล้วเราก็พามาไหว้องค์หลวงพ่อโสธรนะคะ บนยอดเขาค่ะ เพื่อนๆแวะมาเที่ยวสวนละไมแล้วก็แวะมาได้นะคะ วัดน้ำวัดน้ำตกธรรมรสนะคะ สวย ค่ะ แล้วเราก็พามาไหว้พระธาตุนะคะ ภายในพระอุโบสถด้านบนค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ อยู่กลางหุบเขานะคะ เพราะว่าผู้คนยังไม่รู้จักเยอะค่ะ เราขึ้นมาไหว้พระสารีริกธาตุและองค์องค์หลวงพ่อโสธรนะคะ เป็นวัดที่ยังต้องบูรณะอีกเยอะค่ะ อยู่ อยู่กลางหุบเขาหรือบนภูเขานะคะ
เห็นพระ ที่มีเขาบอกว่าแต่ก่อนมันมีน้ำตกใช่ไหม
ใช่
แป๊บนึงนะ
อ๋อได้ครับ ได้ตามสบายเลยครับ
เห็นสองเลขแล้วล่ะพี่เดี๋ยวแป๊บ
สองเลขแล้ว <laughs> ครับ ขอให้มีโชคมีลาภกันเลยครับ
ค่ะ
อ่า อยากถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้มาอีก
สาธุครับ สาธุเลย
นะ กลับไปไปซื้อ
มาช่วยทาสีองค์พระสององค์นี้ให้ผมหน่อย
ใช่
ท่านทรุดโทรมเยอะมากเลย
ใช่
แป๊บนึง
ใช่ ดูมือด้วยครับ ครับ ใช่ครับ
พี่นะก็มีที่เที่ยวอีกเยอะไหมแถวนี้
อ่าเดี๋ยวเราก็จะพาไปตรงข้างล่างนะครับ ตรงพระประจำพระเจ้าห้าพระองค์แล้วเราก็จะพาไปจอดตรงน้ำตกนะครับตรงน้ำตกก็จะเดินเล่นถ่ายวิดีโอเล่นรูปถ่ายรูปได้จะมี
อ๋อ ถ้าถ้าเขาอยากมาแล้วทำยังไง
ถ้าถ้าเขาอยากมาแล้วก็ อ่ากด จี พี เอส ดูได้ฮะ มันก็จะขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นเพราะอยู่ใกล้สวนละไมนิดเดียวฮะ เลยเลยสวนละไมมาไม่ถึงกิโล
ค่ะค่ะ
ก็จะถึงวัดน้ำตกเลยครับผม
ค่ะ เผื่อคนจะมาเผื่อเขาดูแล้วเขาจะได้อยากมามาทำบุญ
ครับ ครับครับเพราะภายในภายในวัดเราก็จะมีงานประติมากรรมของพุทธศาสนาเยอะมาก
ค่ะ
เกี่ยวกับพุทธศาสนาหลวงพ่อท่านสร้างไว้ แล้วก็วัดเราเป็นธรรมชาติ ป่าธรรมชาติเลยครับ ลมเย็นสบายครับ สงบเงียบดีครับผม
ค่ะ ค่ะ
ต้องมาลองมาสัมผัสดูครับผม
ค่ะ
ร่วมบุญบูรณะกันด้วยครับ
ร่วมใช่ จะได้มาบูรณะองค์หลวงพ่อ
ครับ
องค์หลวงพ่อโสธรสวยมากเลยดงข้างบน
ที่นี่จะร่มเย็นครับ ต้นไม้ธรรมชาติร่มเย็น
ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปลง
ครับผม ถนนเส้นสามสี่สี่บ้านบึงแกลงครับ
ค่ะอ๋อถนน
ครับ แล้วก็จีพีเอส
บ้านหนึ่ง
ได้เลยวัดน้ำตกธรรมรสก็จะขึ้นเลยครับ
ค่ะ
ครับ